สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับไปป่านะครับเก็บใบเนี่ยครับผมใบมะกำตาหนูนะครับ หรือมะกำเครือนะครับ อันนี้ไม่ใช่มะกำตาควายนะครับผม มะกำตาควายจะเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นมะกำเครือนะครับ ซึ่งเม็ดมันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าบ้านใครปลูกนะครับ ต้องคอยดูเด็กแล้วก็ บอกให้เด็กเข้าใจนะครับ ถ้าเผลอกินเข้าไปนะครับผม ตุยนะครับผมถึงกับตุยเลยตุยเลยแหละนะครับ เพราะมันมีพิษอันตรายมากนะครับ แต่ใช่ว่าการมีพิษของมันนั้นจะน่ากลัวนะครับ มันมีสรรพคุณของมัน รากกับใบนะครับผม แล้วก็ลำต้นเป็นสมุนไพรอะไรเงี้ยนะครับยกเว้นเม็ดอย่างเดียวห้ามไปแตะต้องนะครับ ถ้าปลูกเราต้องคอยแนะนำเด็กให้เข้าใจนะครับผม แล้วก็ยังมีหลายๆท่านนะครับ <laughs> ที่ฟันทิ้งจนหมดเลยนะครับผมเพราะความกลัวนี่แหละนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านที่ไม่รู้เลยว่ามันมีพิษนะครับ เนี่ยนะ เมล็ดมันแค่ 3-4 เม็ดเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยเดี้ยงนะครับผมสมัยก่อนยุคเก่าๆนะก็เอามาเล่นกันนะครับผม ทำสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับส่งงานศิลปะนะครับนั่นแหละมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆท่านกลัวนะครับผมเพราะว่า เราต้องรู้จักกับมันนะครับเนี่ยผมก็ไปเก็บมาเนี่ยเจอในป่านะผมก็เก็บผมมาเนี่ย เอามาเก็บไว้นะครับ เอามาเก็บไปดูใส่แก้วนะครับเดี๋ยวไปหาขวดโหลที่ปิดฝามิดชิดนะครับส่วนในที่ผมเพาะผมก็เพาะนะ ผมเพาะไว้เอาใบนะครับผมเอาใบไว้เนี่ย เอามาชงเป็นชานะครับเอาตากแดดนะครับ ท่านใดที่ฟันมันทิ้งเนี่ยโอ้น่าเสียดายนะครับ เราต้องรู้จักมันนะครับผม เนี่ยครับเม็ดของมันวันนี้เก็บมาวันเดียวนะครับได้เต็มแก้วเลยแล้วเก็บไม่หมดด้วยแล้วว่า มันอยู่ในป่านะครับผมอยู่สูง เนี่ยครับมีไว้ไม่เสียหายนะครับมันมีสรรพคุณนะครับไม่ใช่ว่า บางคนบอกว่า ให้สูญพันธุ์ไปเลยยิ่งดีนะครับผมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหายากนะครับแล้วก็มัน ลอง search ดูก็ได้นะผมว่าไอ้สรรพคุณของต้นกับใบของมันเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้นะครับผม เรารู้แต่ว่าโทษของมันตรงเม็ดนี่เองนะครับผม แต่มันมีประโยชน์ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ แล้วก็ต้องบอกอีกหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์มาว่าเคยกินเม็ดเนี่ยนะครับฮะไม่ได้นะครับผมมันมีหลายอย่าง อันนี้กินไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นมะกำตาควายเม็ดมันจะแบนนะครับผมอันนี้มันกลมนะครับ ใบของมันจะคล้ายๆใบมะขามเลยนะครับผมเป็นพืชเป็นวัชพืชเนี่ยล้มลุกนะครับ ไม่ใช่เป็นต้นนะฮะถ้าเป็นต้นไม่เถียงอันนั้นคุณกินได้นะครับอันนี้กินไม่ได้นะครับผม เดี้ยง